สวัสดีค่ะ เช้าเช้านะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับบทเรียนออนไลน์ในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดในวิชาภาษาไทยนะคะ แต่ตอนนี้คุณครูออนยังไม่บอกว่าทำอะไรนะคะ วันนี้นะคะคุณครูออนมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฝึกร้องด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูออนจะพาเด็กๆร้องเพลง เจ้าหนอนน้อย เด็กๆดูในเฟรมนะคะ เห็นไหมคะ มีเจ้าหนอนด้วย มีหนอนกระโดดดึงดังดึงดังต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมด้วยนะคะ เด็กๆ ลองสังเกตดูนะคะว่าในภาพที่คุณครูออนทำเป็นสไลด์คลิปสอนมีอะไรบ้าง สังเกตสิคะเด็กๆ มีนกบินกลับรัง มีพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แล้วก็มีเจ้ากบกำลังกางร่มเห็นไหมคะเด็กๆ แล้วก็มีเจ้าหนอนผีเสื้อนะคะ กระโดดดึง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 อยู่บนดอกเห็ด แล้วก็มีแม่หนอนกับลูกหนอนกำลังพาลูกกลับบ้านนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆพร้อมที่จะร้องเพลงเจ้าหนอนตัวน้อยหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูออนมีเนื้อเพลงให้ด้วยนะคะ เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่พาร้องตามได้เลยนะคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไปบนใบ
กระดึบไป
กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว
กระดึบ
กระดึบกระดึบ
ดึบดึบ
กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ เห็นไหมคะหนอนกระดึบกระดึบได้ด้วย
เตรียมออก
มาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบกระดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว
แขวนตัวไว้กับกิ่ง
นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้ากลายเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ ได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยน แรงกาย ลันลันลัน ลัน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  ลันลันลันลา กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเธอสวยจังเลย
กลายเป็นผีเสื้อ
ตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเธอสวยจังเลย เห็นไหมคะเด็กๆวันนี้เรามาสนุกกับเพลงเจ้าหนอนน้อยแล้วนะคะเด็กๆคะอย่าลืมนะคะไปฝึกอ่านแบบเรียนทบทวนพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนฮูกด้วยนะคะเด็กๆทั้ง44ตัวเด็กๆฝึกอ่านเลยนะคะวันนี้เด็กๆพร้อมที่จะทำแบบฝึกหัดกับคุณครูออนหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้จะให้เด็กๆนะคะขีดทับ ภาพนะคะไม่ใช่นะคะขอโทษค่ะขีดทับพยัญชนะที่ตรงกับรูปภาพนะคะเด็กๆคุณครูออนจะมีภาพมาให้ด้านบนแล้วก็พยัญชนะที่อยู่ด้านล่างเด็กๆขีดทับไปเลยนะคะมาดูกันค่ะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ ก็คือภาพปลา ปลาเด็กต้องขีดทับตัวอะไรคะลูกปอปลานั่นเองขีดทับขึ้นไปเลยค่ะ ภาพที่สองค่ะ ภาพผู้หญิงเด็กๆต้องขีดทับอะไรคะลูกยอหญิงนั่นเองค่ะขีดทับเลยค่ะ ภาพต่อไปค่ะภาพถุงค่ะต้องขีดอะไรคะลูกถอถุงนั่นเองนะคะขีดเลยค่ะ ต่อไปค่ะภาพ ขวดค่ะ เด็กๆก็ขีดทับ ขอขวดค่ะ ภาพคนค่ะขีดทับคอคน ภาพอะไรเอ่ยอันนี้ใช้ปักกระตุ้นวัวควายจอมวุ่นคุ้นกับปะตักเอ่ยต่อปะตักนะคะขีดเลยค่ะเด็กๆภาพอะไรเอ่ยสอโซ่เด็กๆขีดทับพยัญชนะตัวสอโซ่ค่ะกอไก่ค่ะ นอหนูค่ะเด็กๆดอเด็กค่ะ ทอมณโฑค่ะ แล้วก็งองูตัวต่อไปเลยค่ะเด็กๆตัวต่อไปคือบอใบไม้ค่ะเด็กๆบอใบไม้อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงนี้ค่ะขีดทับเลยค่ะ หอนกฮูกตาโต ขีดทับเลยค่ะ ฟอฟันฟอฟันตรงนี้ค่ะขีดทับเลยนะคะเด็กๆทอทหารขีดทับเลยค่ะ พอพาน จอจานค่ะ ลอลิงค่ะเด็กๆวอแหวน ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป หมอม้าค่ะ แล้วก็ลอจุลาค่ะเด็กๆเห็นไหมคะขีดทับเลยนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะสอสาลาค่ะ คอควายค่ะ ฟอฟันค่ะ ภาพอะไรคะชอช้างนั่นเองขีดเลยค่ะดอชดาสวมหัว สอฤาษีหนวดยาวขอไข่ค่ะขอไข่ ขอไข่หัวไม่หยักนะคะ ต่อเต่าค่ะ มอม้าค่ะ นอเนน วอแหวนค่ะเด็กๆแล้วก็สอเสือค่ะ ตัวต่อไปค่ะลอจุฬาค่ะเด็กๆขอละคังค่ะ บอใบไม้เด็กๆขีดเลยนะคะแล้วก็ตอเต่าค่ะ ยอหญิง ซอโซ่ ถอฐานค่ะ วอแหวน พอสำเภา นอเนนค่ะเด็กๆแล้วก็รอเรือ ทอทหารนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวต่อไปก็คือยอหญิงค่ะชอชิงค่ะ คอละคัง ต่อเต่า ผอพึ่ง ถอฐาน ทอธง ชอเชอต้นไม้นะคะพอสำเภาค่ะ แล้วก็ชอช้างค่ะ ฝอฝา หอหีบค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆเด็กๆสามารถจำพยัญชนะได้แล้วนะคะทีนี้เราจะมาวงกลมนะคะพยัญชนะให้ตรงกับรูปภาพที่กำหนดนะคะภาพไก่เด็กต้องวงกลมตัวไหนคะก็คือวงกลมกอไก่นั่นเองนะคะ อันที่สองค่ะภาพจานก็วงกลมจอจานค่ะเด็กๆภาพที่สามคอควายเด็กๆวงกลมตัวไหนคะลูกคอควายนั่นเองนะคะ ดูภาพนะคะเด็กๆสังเกตภาพภาพที่สี่ค่ะขอไข่ ขอไข่ต้องวงกลมพยัญชนะขอไข่นั่นเองนะคะเด็กๆวงกลมเลยค่ะดูเฟรมต่อไปเลยนะคะ ภาพแรกคือทอทหารนะคะเด็กๆวงกลม พยัญชนะไทยคือทอทหารนะคะภาพงูวงกลมงองูค่ะเด็กๆภาพเต่า เด็กๆก็วงกลมต่อเต่าเลยค่ะ ภาพปลาวงกลมปอปลาค่ะเด็กๆต่อไปเลยนะคะ ภาพเรือเด็กๆวงกลมรอเรือค่ะ ภาพยอผู้หญิงวงกลมยอหญิงเลยค่ะ ภาพเสือวงกลมสอเสือนั่นเองนะคะภาพม้าก็วงกลมมอม้าเลยค่ะ ต่อไปเฟรมสุดท้ายค่ะภาพอะไรเอ่ย ทอมนโท วงกลมทอมนโทค่ะ ภาพลิงวงกลมลอลิงนั่นเองนะคะเด็กๆภาพพานก็วงกลมพอพานค่ะ ภาพหอหีบวงกลมหอหีบนะคะเห็นไหมคะ ทำให้เด็กๆสามารถฝึกจำพยัญชนะไทยและก็นำไปใช้งานได้นะคะเด็กๆอย่าลืมทบทวนแบบฝึกหัดด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ